ผมชื่อชัยวัฒน์ครับ ผมเป็นเอ่อเด็กในเมือง <laughs> อันนี้ทั้งหมดแล้วไม่ได้คร่าวๆโอเคครับ เออผมอยู่อาศัยในเมืองนี้นะครับโอ้ผมอาศัยอยู่ในกรุงเทพนะครับ แต่ต้องมาเมืองนี้ ผมได้เออถูกพ่อนะครับ ผมได้มาตามคำร้านนี้มาตามคำพ่อ นะครับ เพื่อนพ่อคนหนึ่ง แล้ววันนี้เป็นเออวันแรกที่ผมจะได้ทำงานในร้านนี้นะครับ ผมต้องไปแล้ว ผมจะไปสายไม่ได้ อุ้ย พี่พี่เป็นไรพี่ โอ้ยลุงพันไหว โอ้พี่โอ้ไม่เป็นไรนะพี่ เฮ้ย เฮ้ย พี่เป็นไรปะเนี่ย พี่ โอ้โหโอ้ ขา ผมไม่มีขา ขา ขาผมหาย อะไรวะเนี่ย อุ้ย โอ้เราเข้าบ้านไม่ได้อุ้ยไม่ได้ครับ เราต้องเป็นคนดี โอ้ พี่ทรงผมพี่จ้าวมากเลยว่ะ เชี่ยทรงผมพี่โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ เฮ้ย โอ้อันนี้ไปร้านใช่ปะอ่า อันนี้คือร้านที่เพื่อนพ่อของผมได้ เออได้ทำงาน เออที่ได้ตั้งอยู่ แล้วผมก็ต้องมา มาประจำการที่นี่ นะครับ ผมต้องไปทักทายเพื่อนพ่อเขาหน่อย อุ้ย ตัด เกมชิ้นมึงยังจำกูอีกเหรอ โอ้เออเฮียฮง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฮง โอ้ หนู หนูชัยวัฒน์เหรอลูก โอ้ เฮียกำลังรอเองอยู่เลย โอ้ ครับผม ผมจะทำงานให้ดีสุดครับ โอ้ย ไม่ต้องเกรงจ้าไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเกรงไปนะ ไหนเข้ามาก่อนสิ ทำงานข้างใน อ่า ถ้าแกเองพร้อมแล้วนะ เองไปประจำตำแหน่งตรงนู้นน่ะ โอ้ ได้ครับ เออผม ผม ผมเข้าตรงนี้ป่ะครับ เอาละ เดี๋ยวเฮียต้องออกไปข้างนอกอะมีธุระ เออ มีอะไรจะบอกด้วย เออระวังดีๆนะ พอดีว่า ร้านนี้มัน มันแปลกๆ ไม่ค่อยดีอ่ะ นายต้องดูแลร้านดีดีๆนะ โอ้ ได้ครับผม ได้ครับเฮียฮง ผมจะทำงานนี้ ผมจะทำงานแรกนี้ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ ไม่ต้องกังวล งานง่ายๆก็จะสั่งงานไว้ให้นะทำทำตัวดีๆ สบายๆ เอาละ เออ เอออย่างแรก เออเองต้องไปที่ เออตรงสแกนเนอร์อะตรงหน้าหน้าเองอะ เมื่อลูกค้าเอาของมาให้เองแล้วอะก็สแกนปกติเองเองเคยเห็นใช่ไหม เออเอออันนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ อ๋อที่สแกน อ๋อติดติด ต้องรอลูกค้าแล้วครับเนี่ย อุ้ยมันสแกนนี้ไม่ได้เหรอ เออลูกค้าเขาอ๋อ นี่ไงคนนี้คนนี้ เออเออเราต้องไปทักทายเขาเออเราคนญี่ปุ่นเขาจะไปทักทายกันข้างนอก ใช่ใช่ผมจำได้ เออ こんにちはเดこんにちはอ่าเชิญครับเชิญครับเชิญเลยพี่พี่เลือกเลยครับอ๋ออันนี้ อันนี้ขนมเพิ่งเพิ่งมาแจกวันนี้เลยพี่เพิ่งเอาเอามาลงแบบสดๆเลยครับโอ้โอเคพี่ โอ้พี่กินอะไรโอ้ซีเรียลอุ้ยอันนี้อะไรครับเนี่ยเออเป็นนมเหรอครับ โอ้ดัชมิลไม่ใช่เออแลคโตอะไรสักอย่างใช่ไหมโอเค ผมคิดตังค์ก่อนนะครับอืม โอ้พี่โอ้ขอบคุณนะครับแวะมาใหม่นะพี่ ตังค์เลยการเป็นคนดีก็ไม่ก็ไม่ได้ยากอยู่วะเอาละอืมในเมื่อเอง รับเงินอะไรเป็นละอ๋อแล้วดูมอนิเตอร์อ่ะ มันดูไว้ด้วยนะมีกล้องวงจรปิดนะร้านเนี้ยเผื่อใครขโมยของอะไรเดี๋ยวเองก็ดูด้วยนะนะชัยวัฒน์โอ้เข้าใจครับเข้าใจครับอ่า ลูกค้าอะไรแปลกๆก็จัดการได้เลยฮะ อะไรนะเพียจัดการเลยครับแบบยังไงเลยครับ อุ้ย เฮียเฮียมีของกินในร้านได้ไงเนี่ยเฮีย ไม่นะเฮีย ผมผมเลิกแล้วเฮีย ผมเลิกแล้ว ผมจะเป็นคนดีแล้วเฮียไม่นะผมเก็บเก็บก่อนเอ้ยลูกค้ามาแล้วเก็บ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 ไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเชิญครับเชิญครับโอ้คนที่ชื่อว่าเดสคนที่ชื่อว่าโอ้ เฮ้ย เฮีย เฮ้ยลูกค้าครับเออ ลูกค้าครับเออป้ายเราห้ามสูบบุหรี่ครับ เฮ้ย จะไฟเหรอเอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคือข้างล่างเขาห้ามสูบบุหรี่ครับเออพี่พี่ช่วยแบบว่า อุ้ยพี่พี่ผมขอจริงพี่ร้านนี้มันห้ามสูบจริงๆพี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีป้ายบอกอยู่ว่าใช่ป่าวะ มีป้ายบอกไหมอ้าวไม่มีไอ้เชี่ยเอ้ยอ๋อ แต่มันห้ามสูบพี่พี่ไปสูบข้างนอกเลยพี่ขอร้องละพี่ผมขอร้องเลยพี่ พี่ฟังผมนะ พี่ พี่ฟังผม ห้ามสูบที่นี่ พี่พี่มองหน้าตาพี่อย่าลอย พี่ห้ามสูบที่นี่เข้าใจปะ ผมไม่อยากอุ้ยเป็นคนดีเป็นคนดีเราเป็นคนดี อ้าว
Part-time worker.
เอ้ยผมทำลงไปเนี่ยโอ้ยเหี้ย ตูดตูด โอ้ยวัดเป็นไงเป็นไง โอ้ เองทุบอะไรใช่ไหมเออผมขอโทษครับเฮียขอโทษครับเฮียหงเออผมผมไม่ตั้งใจแต่เขาฝ่าฝืนเขาฝ่าฝืนกฎผมก็ต้องทำครับ โอ้ยไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก เมื่อมันก็มีคนแบบนี้เข้ามาตลอดแหละเอ้ย มันคนพวกนี้มันทำให้ร้านเสียหาย เองก็ระวังนะหน่อยละเออเออเออ อย่างนั้นเหรอครับแล้วผมต้องทำไงอะเอ้ยลูกค้าเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละที่นี่ บ้านป้ามันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเองก็ ช่วยหน่อยวะ ใครถ้าใครมาแล้วเองบ้องได้เลยเฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอพี่ เออบ้องไปเถอะไอ้พวกเนี้ยมันมันมันทำได้แค่นั้นแหละทำอะไรไม่ได้หรอกมันทำให้แต่ร้านเสียเออแล้วแล้วที่นี่เขาไม่มีตำรวจเหรอครับผมทำลายลูกค้าเงี้ย ร้านไม่ชื่อมันร้านไม่เสียไม่ไม่ไม่เสียเสียแล้วครับเออช่างเถอะไม่เป็นไรหรอก เฮียคุยกับตำรวจไปละไอ้พวกนี้จัดการได้เลยเดี๋ยวเฮียคุยเอง โอ้ได้ครับเฮีย ตูดตูดตูดร้านนี้มันช่างแปลกเหลือเกินป่าเอ้ยฉันฉันฉันเลิกแล้วฉันฉันจะเป็นคนดีตื้อตื้อโอ้ยเอเอไม่ต้องเป็นคนดีอะไรนั่นหรอกเองจำเฮียไว้นะถ้าเองจะเป็นคนดีจริงๆเนี่ย ถ้าเองเนี่ยจับโจรได้คนหนึ่งเองเป็นตำรวจเองจับโจรเองเป็นคนดีไหมก็ก็คนดีนะครับเห็นไหมหลักการเดียวกันหลักการเดียวกันเองแค่ทุบหัวบ้องก็รีบแล้วก็ลากตัวแม่งออกไปจากร้านเองก็เป็นคนดีไง เออเป็นอย่างนั้นจริงเหรอครับ เออนะอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เออทำตามที่เฮียบอกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง โอ้โอโอเคครับตรุดตรุดตรุดโอเคโอ้อย่างนั้นเหรอเนี่ย ที่นี่มันแปลกๆเหลือเกินสตอสแกนโห อะไรเนี่ย ผมมี ผมมีสัมผัสพิเศษเหรอ เฮ้ย อะไรอะพี่ พี่ผมจะเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะพี่ พี่เชิญไปข้างนอกดีกว่า กูไม่ไป มีปัญหาปะ พี่เอาจริงๆนะพี่ร้านนี้เขาห้ามสูบบุหรี่พี่เห็นไหมเนี่ย no smoking เนี่ยพี่อ่านไหมป้ายเขามีบอก แล้วไงกูสนปะ กูสนไหม พี่เป่าควันใส่ผมเหรอพี่เป่าควันใส่ผมผมเหรอ พ่อเหรอครับพี่เป่าหาพ่อเหรอพี่หืมหืมโอ้โหดูชำนาญหน้าดูเลยเนี่ยไอ้หนุ่มชัยวัฒน์อ่า วันนี้หวังว่าจะเป็นวันที่ดีว่าไอ้พวกแบบนั้นคงจะไม่มาอีกแล้วล่ะ โอ้ยพี่เชิญเลยพี่เชิญเลย พี่เขาห้ามอันนี้กัน ไหนผิดไปไหนผิดอะไรพี่ อย่ามาทำแบบนี้พี่แบบนี้มันไม่ดีนะพี่เชิญครับเชิญครับเฮ้ย เฮ้ยคุณทำให้ร้านเสียหาย เฮ้ย ไม่ไงทำอะไรอืมทำอะไร อืม ที่นี่เขาไม่ทำกันอย่างนั้น โอ๊ะ เฮ้ยเจ๊ เจ๊กระจกมันแพงนะเนี่ย เจ๊เรื่องแชมพู ตีเอ้ยไอ้เจ๊โหกระจกโอ้ยเฮียวงโอ้โหไปนะทำงานวันแรกอ๋อ ต่อหน้ากูมึงก็ทำเหรอฮะเจ๊เจ๊ นี่ไง มึง เฮีย เออผมว่าร้านนี้มันแปลกๆนะเฮีย ไม่แปลกไม่แปลกธรรมดาธรรมดาบ้องหัวแม่งเลยผมขอโทษนะผมไม่อยากทำอย่างนี้แหละแต่ว่า เขาไม่ใช่ที่นอน เฮ้ยผมว่าพี่ ลูกแอดบีลูกแอดบีโอ้ห้ามขายที่นี่เฮ้ยแล้วมึงมา นอนหาอะไรที่นี่วะเฮ้ย นี่มันร้านเว้ย นี่มันร้านสะดวกซื้อไม่ใช่สวนสาธารณะมันทำอะไรก็ได้วะโอ้ยโอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นชัยวัฒน์เพื่อนเราเป็นคนดี เราเป็นคนดีเราต้องใจเย็น สวยไหมเออสวยแต่อนุโมทนาด้วยนะครับผม อืม ไปคนหนึ่งไปคนหนึ่ง เฮ้ย ไอ้พวกเวร มึงมาทำอะไรร้านกู มึงทำอะไรมึงมาทำอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรร้านกูร้านเฮียโฮงด้วย นี่ไง โอ้ยซื้อของนี้ไม่เป็นหรอวะมีคนบอกว่าไม่สนใจด้วยฮะเหรอเดี๋ยวโอ้ไม่มีเสียง มึงเด็กไหนวะ มึงเด็กไหน กูเนี่ย ตัดมาทางโรงเรียนละ มึงอยากลองดีปะฮะ บุหรี่อ่ะ ทิ้งซะแล้วมึงก็ไปทำตัวดีๆ อุ้ยเจ๊อุ้ยเจ๊ เฮ้ยไม่ใช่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 ไม่ได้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 โอ้ เราเราเราจะคิดอกุศลไม่ได้คนเดียวอ่านอยู่คนเดียวครับพี่มันก็เลยแบบว่าทำงานเอ่อหนักไปหน่อยครับช่วงนี้อ่าอ่าโอเคพี่แค่นี้นะครับโอเคครับเฮ้ย มึงเจ๋งวะมามึงรู้จักเฮียชัยวัฒน์วะเฮ้ย ตีรันฟันแทงกูเคยแล้วกูเด็กชัยวัฒน์ตบทั้งโรงเรียนละเชี่ยนี่ อุ้ยเจ๊เจ๊จะมาซื้ออะไรป่ะครับ เออเจ๊เจ๊เจ๊โอ้เจ๊โอ้โหเจ๊เจ๊ทะเจ๊ทะลุตัวผมนี้เลยเหรอ เฮ้ยหรือว่า เจ๊ผีเหรอเอานี่เจ๊ผีเหรอเนี่ยเอา เจ๊โอ้โหเจ๊ก็ดูสวยสาวทำไมเจ๊ทำอย่างนี้นะอุ้ยอย่าเจ๊มันคนกลัวเจ๊ ผมต้องใช้ทักษะที่ได้รับมาจากเฮียฮงแล้วสินะเออนะโมตัสสะอะระหะโตอะมะอะระโต ไม้แท่งเหล็กศักดิ์สิทธิ์แท่งเหล็กศักดิ์สิทธิ์ โอ้ ว้าวคาถาคาถาเฮียฮงใช้ได้ผลด้วยวะเฮ้ยมึงดีเหรอมึงดีเหรอกูเห็นมึงวิ่งหลายรอบนะมึงดีเหรออืมอืมกันดีดกันดีดไอ้นี่ มึงนี่เป็นเชี่ยอะไรกันอะ มึงนี่เป็นเชี่ยอะไรกันมึงมาก่อไฟหน้าร้านกูเนี่ย เฮียผม โอ้ว่าไงเฮีย โอ้เฮียคงครับผมเออโอ้ยเป็นไรหนูมันยากไปหน่อยใช่ไหมเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยากสำหรับเองอะดิเออตัวทีเฮียผมไม่ค่อยชินกับเมืองเมืองใหม่ครับมันแบบผู้คนหลากหลายด้วยผมไม่รู้ที่ทำยังไงดีอ้ายไม่เป็นไรไม่เป็นไรค้าใหม่ก็แบบแบบนี้แหละไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกแค่ตีตีมันออกจากร้านไปนั่นจบแล้วเอ้ยเดี๋ยวดูแลตัวเองด้วยนะเออยังไงก็เถอะนะเองก็ฝากดูร้านด้วยนะเดี๋ยวนี้โอเคเปล่าเอ้ยฉันหวังพึ่งเองอยู่นะ เฮียชัยวัฒน์เออชัยวัฒน์เฮียชัยเนยเฮียชัยวัฒน์ว่างๆเองก็โทรไปหาพ่อแม่เองนะ
I am part-time worker.
พ่อครับ ผมว่าผม ผมว่าผมเป็นคนดีไม่ได้หรอวะมันเป็นไรวะลูกพ่อจำเฮียคงได้ไหมเฮียคงเพื่อนพ่ออ่ะอ้อไอ้คงเป็นไรอ่ะเออผมเพิ่งเออผมเพิ่งตีมัน แล้วก็ทำลายร้านมันนะพ่อผมผมเป็นคนดีไม่ได้โอ้ลูกทำอย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรพ่อให้อภัยลูกฮะอะไรนะพ่อไม่เป็นไรลูกไอ้คงมันควรโดนอยู่แล้วเอ้า เอาละครับผม ทุกวันนี้คุณก็อาจจะงงๆว่ามันคืออะไรนะครับ ที่พ่อบอกเมื่อกี้นี้ เอาจริงๆแล้วพ่อไม่ไม่ได้ส่งเราเพื่อไปปรับเปลี่ยนทัศนคติครับผม แต่แต่ส่งเราเพื่อไปทำลายร้านเฮียคงครับ เพราะว่าเพราะว่าเอ่อสิ่งที่พ่อกับแม่ได้ทำการแสดงนั้น ได้ที่ที่ได้พูดกับเราให้เราฟังคือการแสดงทั้งหมดครับนั่นคือการแสดงทั้งหมดเพื่อที่ให้เรานั้นนะมาหาเฮียคงมาทุบเฮียคงนะเพราะว่าเฮียคงกับพ่อเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสมัยเด็กเฮียคงนี่ชอบแกล้งพ่อบ่อยครับเฮียคงแกล้งพ่อบ่อยพ่อเลยฉุนพ่อไม่ชอบครับพ่อเลยส่งเราที่เห็นว่าเอ้ยไอเด็กนี่มัน ไอชิดเด็กเนี่ยลูกเราเนี่ยเก่งๆแม่งต่อยทุกโรงเรียนแล้วไอเฮียโอ้ยลูกกูโคตรเก่ง เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปร้านเฮียคงเดี๋ยวเฮียคงโดนโดนแน่โดนลูกกูแน่นะครับเราก็เลยเหมือนเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือที่ต้องมาสร้างความปั่นป่วนให้กับเฮียคงนะครับก็คือทำลายร้านนะครับเองทำลายร้านทำลายกิจการเฮียคง นะครับผมเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างนี้เองนะครับโอ้โหเฮียเนื้อรำซับซ้อนเหลือเกินอันนี้ นายเมเจอร์นี่กูปวดหัวเลยเป็นไงครับเนื้อเรื่องทั้งหมดครับเนื้อเรื่องของหมดในวันนี้ นะครับผม